بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ ชีวิตหลังความตาย เป็นเรื่องที่ผมได้พูดคุยกับพี่น้องมาอย่างต่อเนื่อง ได้เคยเรียนให้พี่น้องทราบไปแล้วนะครับว่า ชีวิตเมื่อตายจากโลกดุนยานี้ไปแล้ว ทุกคนก็จะถูกนำไปสถิตอยู่ที่อาลัมบารซัค อยู่ที่นั่นเรื่อยไปจนกระทั่งถึงวันแห่งการฟื้นคืนชีพ ดังที่อัลกุรอาน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า วะมิวะรออิฮิมบารซะคุนอิลายามิยุบอาซูน เบื้องหลัง ความตายของพวกเขา จะถูกสถิตอยู่ที่อาลัมบารซัค เรื่อยไปจนกระทั่งถึงวันแห่งการฟื้นคืนชีพ นี่คือสิ่งที่ อัลกุรอานได้ยืนยันเอาไว้ และก็จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องยึดมั่นและก็เชื่อถือตามอัลกุรอานแบบนี้ ประเด็นหนึ่งที่เราจะต้องยอมรับอีกก็คือ ชีวิต เมื่ออยู่ในอาลัมบารซัค ก็จะต้องเป็นชีวิตที่ ถูกตอบแทนในเบื้องต้น ไม่ว่าจะเป็นคนดี ไม่ว่าจะเป็นคนเลว คนดีอัลลอฮ์ตอบแทนด้วยการที่ให้มวลมาลาอิกะห์ นำเอา อะไรนะเสื้อผ้าอาภรณ์จากสวนสวรรค์มามอบให้แก่เขา ที่หลับที่นอน เคหะที่อาศัย อัลลอฮ์ให้นำมาจากสวนสวรรค์เอามามอบให้แก่ คนดีๆในอาลัมบารซัค เมื่อทุกอย่างถูกเตรียมเรียบร้อยแล้วเขาจะพำนักอยู่ที่นั่นอย่างมีความสุข ดังที่ท่านนบีบอกว่า ความสุขเหมือนกับบุคคลที่อยู่กับภรรยาในคืนแรกแห่งการแต่งงานของเขา ก็จะมีความสุขอย่างมากทีเดียวอยู่ในอาลัมบารซัค และสุดยอด ที่เขาจะได้รับในความสุขก็คือ จะมีประตูบานหนึ่ง ถูกเปิดออก สำหรับคนคนนี้ จึงทำให้เขาได้เห็นที่นั่งของเขาในสวนสวรรค์ หรือได้เห็นที่อยู่อาศัยของเขาในสวนสวรรค์ แล้วกลิ่นของไอสวรรค์ก็จะพวยพุ่ง เข้ามาอยู่ในที่พำนัก ของเขาในอาลัมบารซัค เขาจะอยู่ในสภาพที่มีความสุขอย่างเนี้ย ระยะหนึ่งเรื่อยไปจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ ส่วนสำหรับคนเลวพี่น้อง ท่านนบีก็พูดเป็นการยืนยันให้รู้ว่าการถูกลงโทษในหลุมฝังศพการถูกลงโทษในอาลัมบัรซักเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง และคนชั่วก็จะโดนอาซาบในหลุมฝังศพ เป็นอาซาบที่ แน่นอนอย่างยิ่ง เขาจะได้รับความเจ็บปวดอย่างมากมาย ดังคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในหะดีษบทหนึ่งนะครับที่เราได้รับฟังไปแล้วทวนตรงนี้อีกนิดหนึ่งก็คือ อินนะฮาซิฮิลอุมมะห์ ท่านนบีบอกว่า ประชาชาตินี้ ตุบตะลาฟีกูบูริฮา จะถูกลงโทษ จะโดนอาซาบ การทุกข์ทรมานการถูกลงโทษ ในเบื้องต้นนะครับ แล้วก็จะมีเสียงร้องโหยหวนออกมา อย่างมากมายทีเดียว ฟะเลาลาอันตะดาฟะนูถ้าหากว่าพวกท่านทั้งหลาย เวลาตายกันไปแล้วไม่ต้องไปฝังมายัดให้แก่กันและกันในกูโบสละดะเอาตุลลอฮะอัยยุสมิอะกุมมินอาซาบิลกับร อัลลซีอัสมาอุมินฮุ ฉันจะขอดุอาต่ออัลลอฮ์ ให้พวกท่านทั้งหลายได้ยินเสียงแห่งการทุกข์ทรมานที่ถูกลงโทษอย่างเจ็บปวด ในกุโบร์ในหลุมศพ ดังที่ฉันได้ยินอยู่ในขณะนี้ หลังจากนั้นท่านนบีพอพูดตรงนี้แล้วเนี่ยนะท่านนบียืนยันให้เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ได้รับทราบแล้ว ท่านนบีก็หันมาพูดกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ ด้วยความเป็นห่วง ด้วยความ อยากที่จะให้ซอฮาบะห์เนี่ยปฏิบัติตัว ให้อยู่ในกรอบของความดีแล้วก็ให้พ้นไปจากอาซาบที่อยู่ในหลุมฝังศพ ท่านนบีก็บอกอย่างนี้นะ ตะอาวะซูบิลลาฮิมินอาซาบินนาร์ พวกท่านทั้งหลาย จงขอความคุ้มครองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พ้นจากอาซาบในหลุมฝังศพด้วยเถอะ กอลูนะอูซุบิลลาฮิมินอาซาบินนาร์ พวกเราขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากอาซาบ ในนรกในหลุมฝังศพนะครับ แล้วท่านก็บอกอีกนะครับว่าตะอาวะซูบิลลาฮิมินอาซาบิลกับร ท่านทั้งหลาย ต้องขอดุอาขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้รอดพ้นจากอาซาบในหลุมศพ ครั้งแรกให้รอดพ้นจากอาซาบในนรก ครั้งที่สองนี่ให้ขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้รอดพ้นจากอาซาบในหลุมฝังศพ กอลูนะอูซุบิลลาฮิมินอาซาบิลกับร เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ก็บอกว่าพวกเราขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากอาซาบในหลุมศพด้วย นี่คือสิ่งที่ท่านนบี ได้ยืนยันเอาไว้นะครับว่ายังไงก็ตามแต่เราตายไปแล้วเป็นคนชั่วโดนอาซาบในหลุมฝังศพ หรือโดนอาซาบในอาลัมบัรซัค ซึ่งอาลัมบัรซักอยู่ที่ไหนอันนี้ได้พูดคุยผ่านพ้นไปแล้ว อาลัมบัรซักรวมถึงกูโบสด้วยหรือเปล่ารวมด้วย ได้อธิบายพร้อมตัวบทหลักฐานให้พี่น้องฟังเรียบร้อยไปแล้ว ทีนี้ ในหะดีษหลายๆบทเนี่ย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็พูดถึง สภาพของคนชั่ว บางทีก็ไม่ได้ชั่วมากนะ แต่มันมีอาซาบในหลุมฝังศพเป็นอาซาบเบื้องต้นที่ไม่ใช่อาซาบที่เต็มรูปแบบนะ เป็นอาซาบเบื้องต้น ที่คนคนหนึ่งจะถูกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงโทษ ตอนไหนครับตอนที่ชีวิตไปอยู่ในกูโบสหรือชีวิตไปสถิตอยู่ในอาลัมบารซักนะครับ ตัวอย่างมีหลายตัวอย่างทีเดียว เอาแล้ววันนี้เอาสัก 2-3 ตัวอย่าง นะครับแล้วก็จะได้พูดคุยกับพี่น้องเรื่อยไป จะคุยเกี่ยวกับชีวิตหลังความตายเรื่อยไปเลยพี่น้อง รวมทั้งการไปที่บ่อน้ำของท่านนบี นะ การรับบัญชีทางมือขวา บางคนก็ได้รับทางมือซ้าย การที่คนคนหนึ่งจะได้ขึ้นชั่งบนตาชั่ง นะครับตาชั่งแห่งความดีและความชั่ว บางคนก็จะถูกนำเสนอการงานต่างๆก่อนถูกสอบสวน กาเฟรถูกนำตรงดิ่งไปสู่นรกยะฮันนัมเลย ส่วนคนที่เป็นผู้ศรัทธา ที่มีทั้งความดีความชั่วปะปนกัน ใครจะถูกโยนลงสู่ไฟนรกก่อนหรือ อัลลอฮ์เมตตาให้ผ่านพ้นเข้าสวรรค์เลยนั้นทั้งหมดที่เป็นผู้ศรัทธา รวมทั้งบรรดานบีด้วย ทุกคนก็จะข้าม หมายถึงว่าจะเดินข้ามสะพานอัสซิรอต ซึ่งสะพานนี้จะทอดตั้งแต่ทุ่งมะฮชัด ทอดข้ามนะครับอยู่เหนือนรกแล้วก็ข้ามไปสู่สวนสวรรค์ นี่คือสิ่งที่ ผู้ศรัทธาทุกคนจะต้องผ่านกระบวนการตรงนี้ รวมทั้งก่อนจะเข้าสวรรค์ ก่อนที่จะ ไปอยู่ในสวรรค์อันบรมสุขก็จะมีการลงไปในแม่น้ำอะไรแล้วก็กินน้ำประเภทไหนแล้วก็ทำให้สิ่งสกปรกออกมาจากร่างกายทั้งหมดรวมทั้งได้เข้าสวรรค์และไม่มีอะไรที่เป็นข้อบกพร่อง กับร่างกายของเราเข้ามาในสวรรค์ด้วยเลย เมื่อเข้าไปสู่ในสวนสวรรค์แล้วเป็นยังไง คุยหมดเลยแหละพี่น้อง สวรรค์เนี่ยเป็นยังไง อาหารมื้อแรกในสวนสวรรค์เป็นยังไง แม่น้ำโอ้โหพี่น้องแม่น้ำในสวนสวรรค์แม่น้ำน้ำนม แม่น้ำน้ำผึ้ง แม่น้ำสุรา แม่น้ำที่เป็นน้ำจืดใสสะอาดมีหมดเลย ผลไม้ของสวนสวรรค์เป็นยังไงนางสวรรค์เป็นยังไงในนรกล่ะ เมนูอาหารในนรกเป็นยังไงอัลลอฮ์จะได้คุยให้พี่น้องได้รับทราบทีละวันทีละตอนทีละตอนเรื่อยไปวันนี้คุยเรื่องนี้ก่อน สภาพของคนที่ถูกทรมานในหลุมฝังศพหรือถูกทรมานในอาลัมบารซัก เมื่อพูดถึงการถูกทรมานในหลุมศพนั่นหมายความว่าถูกทรมานในอาลัมบารซักนั่นแหละเป็นที่เดียวกันมิติเดียวกัน แต่ว่าดุนยานี่ก็เห็นนะกูโบสอยู่อย่างนี้แต่มันคนละมิติกัน ไปกันไม่ถึง แม้ว่าอาลัมบารซักจะห่อหุ้มโลกดุนยานี้ไว้ด้วยก็ตามแต่ แต่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะไปได้ยินเสียงแห่งการถูกทรมานในหลุมฝังศพนะครับ ดู สภาพที่หนึ่ง คนที่ชอบนินทาลับหลัง ฟังเอาไว้ทางนี้ ชอบนินทาลับหลังเหลือเกินอาซาบในหลุมฝังศพอาซาบในอาลัมบารซักเดี๋ยวจะอ่านหะดีษบทนี้ให้ฟัง ก่อนอื่นทำความเข้าใจก่อน นินทาลับหลังแปลว่าอะไร นินทาลับหลังแปลว่าการกล่าวถึงผู้อื่นในทางที่ไม่ดี หรือพูดพาดพิงไปหาคนอื่นในทางที่ไม่ดีเราเรียกว่า นินทาลับหลัง ซอฮาบะห์นี่เขาก็สงสัยนะดีเหมือนกันก็ถามท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ายารอซูลุลลอฮ์ จะเป็นการนินทาลับหลังไหมถ้าเรื่องที่เราพูดถึงคนอื่นน่ะเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริง จะถือว่าเป็นการนินทาไหม ท่านนบีบอกว่า ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ดีแล้วก็พูดถึงคนอื่นแล้วก็เป็นเรื่องจริงนะถือว่าเป็นการนินทาลับหลัง 100% นั่นคือการนินทาลับหลังอย่างชัดแจ้ง เพราะเป็นการพูดพาดพิงไปหาคนอื่นในทางที่ไม่ดี นี่ถ้าเป็นเรื่องจริงนะเป็นการนินทาลับหลัง แต่ถ้าหากว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องไม่จริงหนักกว่าอีก พูดพาดพิงไปหาคนอื่นในทางที่ไม่ดีแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ทำไมเรื่องที่ไม่จริง เท่ากับว่าท่านน่ะใส่ร้ายเขา พูดจริงเป็นการนินทาพูดไม่จริงเป็นการใส่ร้ายหนักทั้งคู่เลย ดังนั้นพูดพาดพิงไปหาคนอื่นในทางที่ไม่ดีนะพี่น้องลด ต้องลดให้มาก <coughs> ลดให้มากๆเลย เพราะอะไรเพราะว่ามันผิดทั้งขึ้นทั้งล่องนั่นแหละ จะพูดจริงก็เป็นนินทาแล้วนินทาลับหลังนี่เลยนี่เลยเดี๋ยวดูหะดีษบทนี้ กล่าวถึงโทษทันในหลุมฝังศพอย่างไร พูดจริงเป็นการนินทาลับหลังพูดไม่จริงเป็นการใส่ร้ายใส่ความกล่าวร้ายคนอื่นเขา ผิดทั้งขึ้นทั้งล่องเลย ดังนั้น เวลาใครเขาพูดพาดพิงไปหาคนอื่นในทางที่ไม่ดี ถ้าเราห้ามปรามได้หรือชวนเขาคุยเรื่องอื่นได้ทำเลย ทำหน้าที่ซะ ถ้าห้ามปรามไม่ได้เราลุกออกซะลุกออกจากที่ประชุมลุกออกจากที่นั่นตรงนั้นซะ เราจะได้พ้นจากการมีส่วนร่วมสนับสนุนกับการนินทาลับหลังตรงนั้นเราจะได้พ้นไปนะครับ เพราะไม่อนุญาตที่เราจะไปนั่งฟังเขานินทาลับหลังไม่อนุญาต ถ้าจะอยู่ต้องห้ามไหว นะครับถ้าจะอยู่ต้องชวนคุยเรื่องอื่น ถ้าจะอยู่ต้องโต้ตอบแทนพี่น้องที่ถูกกล่าวหา นะครับถ้าอยู่แล้วไม่ได้ทำอะไรเลยนะฟังอย่างเดียวเนี่ยบาปด้วย เพราะฉะนั้นทางออกอีกทางหนึ่งก็คือลุกออกจากที่นั่งตรงนั้นซะนะครับ นินทาลับหลังเป็นยังไงครับพี่น้องมาดู อันอานะซิบนิมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลัมมาอุริจบีมะรัตตุบิกอมินละฮุมอัสฟารุน มินนุฮาส ยัคมิชูนวุจูฮะฮุมวะซุดูเราะฮุม ฟะกุลตุมันฮาอุลาอิยาจิบรีล กอล ฮาอุลาอิลลซีนยะกุลูน ลุฮูมันนาสวะยะกออูนฟีอาราฎิฮิม ลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ พี่น้องท่านอานัสอิบนุมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอย่างนี้นะครับ ท่านนบีบอกว่า ขณะที่ฉัน ขึ้นสู่ที่สูง หมายถึงเดินทางขึ้นสู่เบื้องสูงที่เรียกว่ามิอรอจ ซึ่งอัลลอฮ์ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ให้ญิบรีลมาพาบุรอก พาสัตว์พาหนะมาซึ่งบุรอกนี่ก็แปลว่าเร็วดังสายฟ้าแลบ นะครับก้าวเท้าแต่ละก้าวเท้าของบุรอกนั้นไปไกลสุดสายตาก้าวเดียวนะ ท่านนบีบอกว่า เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่ เล็กกว่าล่อแต่ใหญ่กว่าลานะครับนบีบอกว่าอย่างนี้แล้วก็ใบหน้าเป็นผู้หญิง ก็นำท่านนบีขึ้นสู่ฟากฟ้าไปด้วยความรวดเร็ว ไปรับละหมาดมา5 เวลา ขอเล่าตรงนี้นิดหนึ่งก่อนไปช้าๆไม่ต้องเร็ว ไปรับละหมาดมา5 เวลาพี่น้อง ทีแรกเลยเนี่ยขึ้นไปสู่ฟากฟ้าชั้น7เข้าใกล้ ใกล้ชิดอัลลอฮ์แต่ท่านนบีไม่เห็นอัลลอฮ์นะ เข้าใกล้ชิดอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขนาดที่ได้ยินเสียงปากกา นี่ได้ยินเสียงปากกาเนี่ยเข้าใกล้ชิดมาก แต่ว่าไม่เห็นอัลลอฮ์ แสดงว่าขนาดได้ยินเสียงการบัญญัติ นะครับกฎเกณฑ์ต่างๆให้แก่ท่านนบีเนี่ย ได้ยินเสียงปากกา แล้วท่านนบีก็รับละหมาดตรงนั้นมาพอได้มาปั๊บก็รีบลงมาจะกลับมาโลกดุนยาผ่านมาที่ฟากฟ้าชั้นที่6มาถามมาหาท่านนบีมูซาท่านนบีมูซาก็เป็นห่วงนะอัลลอฮ์พี่น้องเราเนี่ยต้องขอบคุณ ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามมากๆนะท่านนบีมูซาก็ถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่านี่มุฮัมมัดเอ๋ย อัลลอฮ์พระผู้อภิบาลของท่านเนี่ยกำหนดอะไรมาเป็นข้อบังคับแก่ประชาชาติของท่าน ท่านนบีก็บอกว่า อัลลอฮ์เมตตากำหนดการละหมาดมา50เวลา ไม่ใช่5เวลานะ50เวลา ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามบอกว่าโอ้ตายตายตายไม่ได้แล้วไม่ได้50เวลาเนี่ยวันหนึ่งกับคืนหนึ่งมีเท่าไหร่พี่น้อง24ชั่วโมง ตกโดยเฉลี่ยแล้วก็2เวลากว่าๆที่ว่าชั่วโมงหนึ่ง2เวลาละหมาดเนี่ยจะไหวทำกันเหรอแล้วจะนอนกันตอนไหนล่ะ ตายแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้รับคำแนะนำจากท่านนบีมูซาขึ้นไปอีกไปหาอัลลอฮ์ขอลดหย่อน อัลลอฮ์ก็เมตตาลดหย่อนมา5เวลาเหลือ45อัลลอฮ์มาหาท่านนบีมูซาอีก ท่านนบีมูซาบอกไม่ได้ขึ้นไปขอใหม่ ก็ขึ้นไปขอต่ออัลลอฮ์อีกอัลลอฮ์ก็ลดมาทีละ5ทีละ5ทั้งขึ้นไปลงมาขึ้นไปลงมาหลายเที่ยว ตอนท้ายสุดเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรู้สึกอายอย่างยิ่งเหลือ5เวลา ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามบอกว่ามุฮัมมัดเอ๋ยขึ้นไปอีกหน่อยเถอะ ไปอีกทีนึง เหลือตั้ง5เวลาเนี่ย เราประชาชาติของเจ้านะทำไม่ได้หรอก5เวลาเนี่ยโอ้โหท่านนบีมูซาพูดจริงนะ เพราะอะไรเราได้ไหมล่ะพี่น้องโอ้โหเราทำกันไม่ได้ยากมาก เท่าไหร่ครับ5เวลาเนี่ยทำกันยากมากนอกจากผู้ที่มีความเข้มแข็งในอีมานเท่านั้นเอง ที่จะสามารถดำรงไว้ซึ่งการละหมาด5เวลา ท่านนบีมูฮัมมัดไม่ไหวแล้วไม่ขึ้นไปละอายเหลือเกิน ท่านนบีบอกว่าฉันละอายเหลือเกินที่จะขึ้นไปขอลดหย่อน ขึ้นไปก็ลดหย่อนมาทีละ5ทีละ5ตอนนี้ฉันพอใจแล้วเอาแค่นี้5เวลาพอแล้วอัลลอฮ์ก็บัญญัติเลยว่านี่5เวลานี่นะแต่ผลบุญได้50นะ1เวลาเนี่ยขั้นต่ำอัลลอฮ์ตอบแทนให้10เท่า5เวลาก็50เท่านะครับ นี่คือเหตุการณ์โดยสรุปที่ท่านนบีขึ้นไปรับวะฮีเกี่ยวกับเรื่องบัญญัติของการละหมาดฟัรดูวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง5เวลานะครับ ทีนี้ระหว่างที่เดินทางขึ้นไป ชั้นฟ้าต่างๆอัลลอฮ์ให้ได้เห็นภาพ นะครับเห็นภาพของการถูกทรมานในหลุมฝังศพ เป็นยังไง ท่านนบีบอกว่าในขณะที่ฉันเมียรอดขึ้นไปยังฟากฟ้า ฉันเห็นคนกลุ่มหนึ่ง ที่มือของพวกเขาเนี่ยหรือมือของพวกเขาเนี่ยมีเล็บ เนี่ยมีเล็บ มินนูฮาซินเล็บนี่ไม่ใช่เล็บธรรมดาพี่น้องเป็นเล็บที่มาจากทองแดง เป็นเล็บที่มาจากทองแดง ยัคมิชูนะวูจูฮะฮุมคนเหล่านั้นเนี่ย เอาเล็บที่มาจากทองแดง อัลลอฮ์เปลี่ยนแปลงสภาพนะ เนี่ยแหละเล็บที่เป็นอะไรเนี่ยกระดูกอ่อนๆอย่างนี้แหละนะครับแต่ว่าวันกิยามะขอโทษทีไม่ใช่วันกิยามะในอาลัมบัรซัค อัลลอฮ์ให้มีเล็บที่มาจากทองแดง แหลมคมเลย ยัคมิชูนะวูจูฮะฮุมวะซูดูระฮุม ข่วนหน้าข่วนหน้าข่วนหน้าแล้วก็ข่วนที่หน้าอกข่วนที่หน้าอก หมดเลยหน้าตาแก้มเกิ้มคิ้วหนังตานะครับปากจมูกเป็นแผลหมดเลยแล้วก็ที่หน้าอกด้วยข่วนข่วนข่วน พี่น้องรู้ไหมว่ามันเจ็บขนาดไหน ถ้าพี่น้องไม่รู้ว่ามันเจ็บขนาดไหนนะลองดูนะเอาเล็บธรรมดานี่แหละตัดให้มันแหลมๆซะหน่อย ตัดมันเป็นเหมือนใบเลื่อยเนี่ยยัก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 แหลมๆซะหน่อยแล้วลองข่วนดูที่มันจะเจ็บขนาดไหน หรือไม่ก็เอาตะปูแหลมๆเนี่ยเอามาโผล่มาจากเล็บสักหน่อยนึงแล้วก็เอาสกอตเทปพันเอาไว้ทำทุกนิ้วเลยแล้วก็ลองข่วนดูสิว่ามันจะเจ็บขนาดไหน เล็บอันแหลมคมที่มาจากทองแดงข่วนใบหน้าอย่างแรง แล้วก็ข่วนที่หน้าอกอย่างแรง พอข่วนอย่างแรงแล้วก็ร้องโหยหวนข่วนไปก็ร้องไปมันเจ็บปวดนะพี่น้อง ฉันก็กล่าวถามจิบรีนว่ามันฮาอุลาอิยาจิบรีนโอจิบรีนเอ๋ยคนเหล่านี้นะเป็นใครกัน ก็ล่ะ ท่านจิบรีนก็กล่าวตอบฉันว่าฮาอุลาอิลลซีนะยะกุลูนะลูฮูมันนาส คนเหล่านี้ก็คือบรรดาบุคคลที่กินเนื้อมนุษย์ คำว่ากินเนื้อมนุษย์เนี่ยหมายความว่านินทาลับหลัง นะครับ อุลามะได้อธิบายเอาไว้บรรดาซอฮาบะห์ได้อธิบายเอาไว้นะครับว่าคนที่กินเนื้อมนุษย์เนี่ยก็คือนินทาลับหลัง วะยะกออูนะฟีอารอฎิฮิมแล้วก็กล่าวในเรื่องต่างๆที่ทำให้คนอื่นเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียง ก็คือใส่ร้ายเขานินทาเขาแล้วก็สาดโคลนเขาพูดพาดพิงไปหาเขาทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงนี่แหละคนแบบนี้แหละ วันกิยามะห์ไม่ใช่ ในอาลัมบัรซัก โลกที่สามของชีวิตมนุษย์ทุกคน จะไปอยู่ที่อาลัมบัรซักหลังจากตายชีวิตไปสถิตอยู่ที่อาลัมบัรซักแล้วคนที่ชอบนินทาลับหลังแล้วก็ยังไม่เตาบ้าตัวนะ ยังไม่สำนึกผิดนะครับในการ นินทาลับหลังเนี่ยนี่วันกิยามะห์ไอ้โทษทีวันอาลัมบัรซักในโลกอาลัมบัรซักโดนอย่างนี้ ผมพูดผิดเรื่อยเลย ในโลกอาลัมบัรซักโดนอย่างนี้พี่น้อง โดนให้มีเล็บที่แหลมคมที่มาจากทองแดงควรควรควร อินนาลิลลาฮุวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน นี่คือสภาพของคนที่นินทาลับหลัง ดังนั้นเมื่ออ่านตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องหันมา มี ข้อคิดข้อเตือนใจกันสักนิดหนึ่ง พี่น้องเลิกได้ไหม นินทาลับหลังเนี่ยเลิกได้ไหม ใส่ร้ายคนอื่นเนี่ยเลิกได้ไหม พอวันกิยามะห์ไปโดนอาซาบที่เต็มรูปแบบหนักกว่านี้ และพอถึงวันกิยามะห์จริงๆอัลลอฮ์ ให้ เอาผลบุญจากตัวเราเนี่ยในฐานะที่เป็นคนนินทาลับหลังในฐานะที่พูดพาดพิงไปหาคนอื่นในทางที่ไม่ดีเนี่ยเอาออกไปเอาออกไปความดี เอาไปให้ใครล่ะครับเอาไปให้แก่บุคคลที่ ที่ถูกนินทาลับหลัง เราเนี่ยเป็นผู้นินทา แต่ความดีของเราก็จะถูกนำออกไปเอาไปให้แก่ผู้ที่เขาถูกนินทา นะครับเอาให้แก่ผู้ที่เขาถูกใส่ร้าย จนกว่าจะเป็นการใช้หนี้ใช้สินกันหมดนี่แหละ หนี้สินตรงนี้ก็คือไปทำไม่ดีกับเขาเนี่ยอัลลอฮ์ก็ให้เอาความดีของเราเนี่ยไปใส่บัญชีเขา นี่คือการล้างแค้นหรือการตอบแทนที่มันสะสมจริงๆความดีหมดนะพี่น้องพอความดีหมดแล้วทำยังไงล่ะ ถ้าหากว่ายังไม่สามารถที่จะชดเชยในสิ่งที่เราไปใส่ร้ายเขาไว้ได้อัลลอฮ์เข้าไปเอาบัญชีของคนที่ถูกใส่ร้ายนะบัญชีความชั่วเอามาใส่เอาความชั่วมาใส่ในบัญชีของเรา ตรงนี้หนักมากพี่น้องแล้วในที่สุดเราจะไปไหนล่ะ ความดีในบัญชีเนี่ยหมด เหลือแต่ความชั่วเต็มไปหมดแน่นอนอย่างยิ่ง เราก็จะถูกโยนลงสู่ไฟนรก นะครับนั่นคือวันกิยามะห์แต่ในอาลัมบัรซักพี่น้อง โทษทันของคนที่นินทาลับหลังเป็นอย่างนี้ นี่คือสิ่งที่ท่านนบีได้เล่าให้เราฟังดังนั้น เราได้ข้อคิดว่า คราใดก็ตามแต่พี่น้อง นั่งพูดคุยกันในเรื่องราวต่างๆ ต้องระมัดระวังการพูดพาดพิงไปหาคนอื่น นะครับระมัดระวังตรงนี้ให้มาก พูดพาดพิงไปหาคนอื่นในทางที่ไม่ดีย่อมเป็นสิ่งที่ถือว่านินทาลับหลังทั้งสิ้น พูดจริงเป็นนินทา พูดไม่จริงเป็นการ พูดจริงเป็นการนินทาพูดไม่จริงเป็นการใส่ร้ายใส่ความเขาเป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสอย่างมากทีเดียว หะดีษที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของการนินทาลับหลังนี่นะท่านนบีพูดเอาไว้ หลายบทมาก นะครับเดี๋ยววันหลังจะได้นำเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้มาพูดคุยกับพี่น้องวันนี้พี่น้องรู้แล้ว นินทาลับหลังเป็นเรื่องที่ถือว่าบาปใหญ่ บาปใหญ่นะประเภทมานั่งคุยกันเฮเฮเฮแล้วก็แล้วมันเป็นที่น่าแปลกนิดนึงพี่น้องก่อนจะจบเล่าให้ฟังนิดนึง พอเวลาเราพูดถึงความไม่ดีของคนอื่นเนี่ยโอ้โห มันเมามันจริงๆนะครับพูดถึงความดีของคนอื่นแล้วเราไม่ค่อยสบายใจเพราะว่าหัวใจของโบราณเนี่ยมันชอบอิจฉา ชอบอิจฉานะครับถ้าเกิดพูดถึงความไม่ดีของคนอื่นนะคนนั้นเป็นอย่างนั้นนะไอ้คนนี้ รู้มาก่อนท้องก่อนแต่งนี่ผู้ชายคนนี้นะโอ้โหมีเมียนี่1 2 3 4ไอ้เมียคนนี้ยังเป็นกาเฟสอยู่เลยทำนองเนี่ยคุยกันซุบซิบซุบซิบซุบซิบเกี่ยวกับเรื่องไม่ดีของชาวบ้านเขาพี่น้องรู้ไหมเป็นการนินทาลับหลังที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องออกห่างถ้าไม่ออกห่างพี่น้อง มีแต่เรื่องของอาซาบที่จะเกิดขึ้นในหลุมฝังศพที่เรียกว่าอาซาบุลกอบร อาซาบในกุโบร์หรืออาซาบในอาลัมบัรซักที่ผู้ศรัทธาจะต้องระมัดระวังให้มากๆนะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับจากพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์